มีใครพกกระติกน้ำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันบ้าง พูดแล้วเหมือนเชย แต่ถ้าเลือกกระติกน้ำที่มีดีไซน์จะกลายเป็นคนมี taste เลยแหละกระติกน้ำที่ไปกับเราได้ทุกที่เข้ากับทุกโอกาสมันมีจริงๆนะ
แล้ว
วันนี้จะพามาดูว่าเข้ากับทุกโอกาสได้ยังไง ลองตามเรามาดูที่ Zojirushi Town กัน Routeen Hopping พามาทัวร์ Zojirushi Town นิทรรศการสุดครีเอทีฟของ Zojirushi แบรนด์กระติกน้ำคุณภาพสูงจากญี่ปุ่นที่เราคุ้นหูกันดีเนี่ยเขาเปิดตัวคอลเลคชันใหม่แถมยังได้ศิลปินไทยอย่าง
งาน
Wiwadd มาสร้างสรรค์คาแรคเตอร์พิเศษใน Zojirushi Town ที่จะทำให้เราเห็นว่ากระติกน้ำ Zojirushi เนี่ยสามารถเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของทุกคนได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะไปเดินเล่น
ตัว
ไปสวนสาธารณะทำกิจกรรม outdoor สามารถพกกระติกน้ำไปได้ทุกที่อย่างแก้วสุญญากาศรุ่น
ก็
เอส เอส เจ เอส สี่สิบ สีพาสเทล match ชุดง่ายเนี้ยมีหูจับหิ้วสะดวก
รุ่น
ไม่ว่าจะเดินจะนั่งก็เปิดดื่มได้ง่ายๆเลยนะ และไม่ว่าจะเด็กแค่ไหนก็พกกระติกน้ำได้เหมือนกัน เพราะ Zojirushi ก็มีกระติกน้ำไซส์เล็กที่มาพร้อมลวดลายน่ารัก น้ำหนักเบาฝาล็อกได้เอาจริงๆผู้ใหญ่อย่างเราก็ชอบลายนี้มากๆจะพกไปโรงเรียนไปเรียนพิเศษหรือไปที่ไหนๆก็สะดวกขอไปยาพ่อๆแม่ๆที่ต้องดูแลลูกอากาศร้อนยังไงก็หายห่วงเพราะมีกระติกน้ำรุ่น
มาก และขอ อากาศ ห่วง
Cool Bottle ที่เก็บความเย็นได้แถมมาพร้อมสายคล้องคอ
ดี
น้ำหนักเบาเพิ่มความคล่องตัวได้อีกสายคาเฟ่อยากชวนทุกคนยืดอกพกกระติกไปใส่เครื่องดื่มกัน นอกจากจะช่วยลดการใช้พลาสติกยังช่วยเก็บความร้อนความเย็นและรสชาติของเครื่องดื่มได้นานเจ้ากระติกสุญญากาศรุ่น
อย่าง
เอส เอ็ม อาร์ เอส ห้าสิบ ไซส์กระทัดรัดเก็บได้ทั้งความร้อนและความเย็น ยาวนานกว่า หก ชั่วโมง ซึ่ง Zojirushi เนี่ยเขายังเป็นแบรนด์ผู้นำการผลิตกระติกน้ำสุญญากาศมายาวนานกว่า ร้อย ปีเลยนะ แอบกระซิบว่างานเนี้ยมีกิจกรรมแจกไอศกรีม
แค่โชว์วิดีโอตัวนี้กับทางพนักงาน
แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศของ Zojirushi Town
โพสต์ลงช่องทางของตัวเองพร้อมติดแฮชแท็ก Zojirushi และ Zojirushi Town รับไอศกรีมสุดอร่อยกันฟรีเลย
ก็ ใครอยากมาลองสัมผัสกระติกน้ำ Zojirushi คอลเลคชันใหม่ดูนิทรรศการน่ารักน่ารักของ
แถมยังได้
Wiwadd ด้วยต้องรีบมานะ
ต้อง
งานมีวันที่ สองถึงสิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นสยามพารากอน
ที่